พี่ฝนที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันที่นี่ที่ไหนกันแน่น่ะ
นั่นน่ะสิรองอาจารย์ใหญ่ครับเราเข้ามาที่ไหนกันหรอ
คือว่าฉันพาผ่านเข้ามาในประตูอันนี้นะแต่เจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่คือที่ไหนอ่ะ
ผมว่าข้างหน้านั้นหน้าตาคุ้นๆอยู่นะ
ใครกันงั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
กลุ่มคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะหน้าตาเหมือนกับเพื่อนรองอาจารย์ใหญ่เลยอะ
อ๋ อเดี๋ยวก่อนนะพี่เอกนี่นะ
ไหนอะพี่เอกอะ
นั่นน่ะข้างๆนั่นน่ะเมื่อกี้นี้น่ะ
เห็นพี่เอกด้วยเหรอ
ใช่ฉันมองเห็นพี่เอกแล้ว
อ๋อจริงด้วยแฮะ
มาเร็วเข้าเราจะต้องไปช่วยเขา
ว่าแต่ว่าทำไมที่นี่ร้อนจังเลย
อ๋อนี่ไงเจอแล้วพี่เอกพวกเรามาช่วยแล้ว
เอามากันยังไงเนี่ยพวกเนี้ย
ข้ามผ่านประตูมิติมา
เหรอโอ้พี่เอกก็ถูกเขาจับผ่านประตูมิติมาเหมือนกันน่ะ
แล้วจะทำยังไงอ่ะแล้วนั่นเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไงอ่ะที่นี่คือที่ไหนกันแน่งั้นเหรอ
ที่นี่น่าจะเป็นเมืองแห่งภูเขาไฟอ่ะเขาบอกว่าพวกเราไปทำให้ก้อนพลังงานของเขาเสียหายอ่ะ
แล้วจะออกยังไงนะพี่ฝนหาปุ่มกดไม่เจอ
ออกไม่ได้หรอกคนเดียวที่ปล่อยได้ก็คือนู่นน่ะราชาตรงนู้นน่ะ
ราชาอะไรนะ
ราชาภูเขาไฟ
ราชาภูเขาไฟแล้วมาเกี่ยวอะไรกับพี่เอกอะไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
ก็พอดีพี่เอกเฝ้าก้อนพลังงานที่เขาเก็บมานั่นไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะตรงนั้นดูท่าทางจะมีคนอยู่พวกเราอาจจะต้องเข้าไปคุยกับเขาก่อนหรือเปล่านะ
พวกนั้น ล่ะครับแต่ว่าเขาไม่ได้สนใจผมเลย
หมายความว่าไงกันน่ะ
เขาบอกว่าเราทำของเขาเสียหายต้องชดใช้ด้วย
ทำของเสียหายต้องชดใช้ตกลงยังไงกันแน่
ลองไปคุยกับเขาดูก็ได้นะแต่ว่าไม่รู้นะระวังเขาจับตัวมาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวก่อน นั่นคือราชาภูเขาไฟหรือเปล่า
ผมคือราชาของภูเขาไฟแห่งนี้ครับ
คือว่าพวกเราจะขออนุญาตพาพี่เอกกลับบ้านได้ไหมคะ
เรื่องนั้นคงจะไม่ได้นะครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าพวกเราเพิ่งจะจับเขามา
เดี๋ยวก่อนเขาได้ยินที่เราพูดด้วยเหรอเนี่ย
ได้ยินครับพูดออกดังขนาดนี้
ทำไมอ่ะแล้วทำไมถึงปล่อยไปไม่ได้อ่ะ
ลองเข้าไปหาเขาใกล้ๆก็ได้นะพี่ฝนนะ
ไปหาเขาใกล้ๆเขาจะไม่จับเราเข้าไปขังเหมือนพี่เอกเหรอ
ขนาดตรงนี้เขายังได้ยินเลย
คือว่าพวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเกี่ยวกับก้อนพลังงานอันนั้นน่ะ
พวกเธอไม่ได้ทำแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนทำนะสิ
แล้วจะจับพี่เอกมาทำไมอ่ะ
ก็เขาทำอ่ะตอนนี้พลังงานใต้พื้นโลกตรงนี้ไม่มีเลยนะจะบอกให้
แล้วจะต้องทำยังไงกันต่อล่ะคะเราจะต้องทำยังไงต้องช่วยยังไงบอกมาเลยเร็วเข้า
นี่ไงพลังงานดับไปหมดแล้ว
โอ้พลังงานดับไปจริงด้วย
แล้วเมืองนี้ก็จะอยู่ไม่ได้
โอ้จริงถ้าอย่างนั้นเราก็มันจะต้องเป็นความเดือดร้อนเอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะต้องช่วยเขา
รองอาจารย์ใหญ่พอจะทำอะไรได้ไหมครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันพอจะมีแท่งเก็บพลังงานอยู่บ้างอะนะแต่แบบว่าพลังงานมันก็เหลือน้อยเต็มทีเราจะต้องออกไปตามหาพลังงานเพิ่มเติม
พลังงานในเมืองซากุระมันมีด้วยเหรอครับเนี่ย
มีแน่นอนแต่แบบว่าจะหายากนิดนึงนะ
หายากหมายความว่าไงอะครับ
หาค่อนข้างยากนิดนึงเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันจะมี GPS แล้วก็บอกพิกัดการตามหาแท่งพลังงาน
รอด้วยพี่ฝน
มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊ก
ขึ้นมาแล้ว
เราจะไปตามหาที่ไหนอ่ะ
การตามหาแท่งพลังงานต้องทำยังไงอะครับ
เดี๋ยวฉันจะให้พวกนายนะไปเก็บอุปกรณ์ข้างหน้านี้ก่อนแล้วค่อยไปตามหาแท่งพลังงานส่วนใหญ่นะแท่งพลังงานก็จะอยู่ตามสถานที่ต่างๆที่มีผีเยอะๆนะ
ตามที่ที่มีผีด้วยพี่ฝนเราจะทำไงกันดีเนี่ย
ที่ไหนบ้างอะที่มีผีนะ
เยอะแยะไปหมดเลยในเมืองเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็หยิบแท่งพลังงานทั้งหมด7แท่งอันนี้ไปก็แล้วกัน
7แท่งเลยเหรอครับ
ใช่แล้วแล้วก็ไปรวบรวมพลังงานมาให้ครบเราจะได้มารวมกันที่นี่กลายเป็นแท่งเดียว
เอามาใส่ในหลอดแก้วเนี่ยเหรอ
ถูกต้องเลยปุ๊กปิ๊ก
แปลกดีจังเลยนะพลังงานพวกนี้
งั้นเอาอย่างนี้เราจะต้องรีบไปแล้วล่ะ
แท่งพลังงานยังเป็นสีขาวเลยอาจารย์
ก็ใช่ไงพวกนายจะต้องไปเก็บมาให้กลายเป็นสีรุ้ง7สี
สีรุ้งเลยเหรอครับ
ใช่7สี7อันน่ะ
พี่ฝน GPS บอกว่าในโรงเรียนก็มีนะเนี่ย
ในโรงเรียนงั้นเหรอ
ฉันว่าในโรงเรียนก็มีอยู่นะผีเนี่ย
ในโรงเรียนอ๋อฉันรู้แล้ว
พลังงานที่ได้จากผีงั้นเหรอเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ฉันรู้แล้วว่าจะต้องไปเก็บที่ไหนอ่ะ
ไปเก็บที่ไหนอะพี่ฝน
ข้างบนนู่นน่ะ
ขับดีๆฉันกลัว
นี่ไงฉันกำลังรีบไป
ขับดีๆวางก่อนก็ได้
วางไม่ได้ฉันกลัวมันจะเสียหาย
มันไม่เสียหายหรอกหลบก่อน
นี่เราขับรถขึ้นไปบนชั้น2ได้เลยเปล่า
ขับได้ที่ไหนเขาให้ขับได้แค่ชั้นหนึ่ง
นี่ชั้น2ไม่มีฉันลืมไป
ชั้นสองไม่มีแล้วอยู่ชั้นไหนอะ
ชั้น3
มีด้วยเหรอชั้นสามอะ
เดี๋ยวก่อนชั้นนี้ก็น่าจะมีนี่ไง
นั่นอะไรอะ
นี่คือ คุณโครงกระดูก
โครงกระดูกเอ้ยเดี๋ยวก่อน
เราเก็บแท่งพลังงานก่อนขออนุญาตเก็บแท่งพลังงานก่อนนะคะ
นี่เนี่ยนี่เนี่ย ไม่ได้หรอกเก็บไปแล้วฉันจะเอาที่ไหนใช้ล่ะ
คือว่าตอนนี้เราจะต้องช่วยคนก่อนค่ะ
ช่วยคนไม่ได้หรอกเอามาเนาะ
นี่ไงเก็บได้แล้วปุ๊กปิ๊ก
เข้าไปแป๊บเดียวได้มาแล้วอ่ะ
ใช่เราเก็บแท่งพลังงานได้แล้วนั่นคุณโครงกระดูกเขาโกรธ
เขาคงสะสมพลังงานไว้ทำอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ
นี่ไงฉันเก็บมาก่อนก็แล้วกัน
ว่าแต่ว่าพลังงานที่ต่อไปที่เราจะต้องไปเก็บอยู่ตรงไหนกันนะ
อ้าวแล้วรองอาจารย์ใหญ่หายไปไหนอ่ะ
วิ่งหนีไปแล้วโดนคุณกระดูกไล่อ่ะ
อ๋อนี่ไงคุณกระดูกตามมางั้นเอาอย่างนี้เราจะต้องรีบไป
เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
ขอยืมไปใช้ก่อนเดี๋ยวมาคืนค่ะ
ไม่ได้ฉันอุตส่าห์สะสมมาต้องเกือบ10 วัน
อ๋อเดี๋ยวมาคืนค่ะคุณโครงกระดูก
โอ้โหย
เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้นี้น่ะ
เหมือนที่ฝนจะเข้าเกียร์ผิดนะ
อ๋อจริงเหรอ
นี่ข้างหน้านี้ก็มีนะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงบนแก๊งยากูซ่าเนี่ย
ที่นี่มีคุณผีเหรอ
ไม่ได้มีคุณผีแต่มีแท่งพลังงานอยู่
มีแท่งพลังงานแล้วจะไปเก็บตรงไหนนะปุ๊กปิ๊ก
อยู่ในห้องของรองหัวหน้า
อยู่ในห้องด้วยเหรอ
เขาชอบเก็บสะสมของแปลกๆไว้ในนั้นน่ะ
งั้น ฉันจะต้องรีบไปเก็บแล้วล่ะ
ไม่คิดว่าเขาจะเก็บสะสมแท่งพลังงานไว้ให้เราด้วย
เอาละนะอยู่ในนี้ใช่ไหมอ่ะ
บอกว่าห้องรองหัวหน้า
อยู่นี่ไง
แท่งสีเหลืองมาเลย
นี่ไงเจอแล้ว
เก็บมาได้แล้วรีบๆลงมาเร็วเข้า
เอามาเร็วเข้าเราจะต้องรีบไปต่อ
อุ้มฉันไปด้วยฉันวิ่งตามไม่ทัน
งั้นเอาอย่างนี้สถานที่ต่อไปนายเปิด GPS ให้ฉันดูหน่อยเร็วเข้า
เดี๋ยวฉันจะเปิด GPS ให้นะแต่ว่ามันอยู่ในรถนะพี่ฝน
อะไรอยู่ในรถ
GPS อ่ะ
อ้าวไว้ในรถเหรอ
เอาไว้ในรถดิ
มางั้นเอาอย่างนี้ตอนนี้เราจะต้องรีบไป
ขึ้นเลย
เปิดเลย
เปิดแล้วเขาบอกว่าตรงไปทางศาลเจ้าของเมืองเราอ่ะ
ศาลเจ้าเหรอ
ที่นั่นก็น่าจะมีพลังงานอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ
จริงเหรอ
จริงดิศาลเจ้าเลยนะ
ศาลเจ้าอ๋อนี่ไงถึงแล้ว
เบรกก่อนเบรกก่อน
ในนี้จะต้องมีแท่งพลังงานของเทพเจ้าแมวเหมียว
เทพเจ้าแมวเหมียวเขามีพลังงานด้วยเหรอ
แน่นอนเขามีเยอะมากเลยแล้วขอบอก
ลองเข้าไปดูเลยพี่ฝน
แท่งพลังงานของเทพเจ้าแมวเหมียวมาแล้ว
อ๋อเป็นสีเขียวเหมือนของพี่เอกเลย
นี่ไงได้มาแล้วมีพลังงานอย่างเยอะเลย
อ๋อเก็บสีเขียวมาได้แล้ว ยังมีตรงอื่นต่ออีกเหรอเนี่ย
ต้องเก็บกี่แท่งอ่ะ
เห็นรองอาจารย์ใหญ่บอกว่าเก็บทั้งหมด7แท่งอะ
7เลย
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนว่าไง
ที่นี่น่าจะเป็นในท่อระบายน้ำสินะ
ในท่อระบายน้ำอ๋อไม่ไกลเท่าไหร่
ใช่ไหมในท่อระบายน้ำเขาจะมีคุณผี
ไม่ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวฉันขับรถพาไป
เป็นคุณผีโครงกระดูกตัวใหญ่อะ
ใช่คุณผีโครงกระดูกสีทองกับสีเงิน
ว่าแต่ว่าถ้าเราไปเจอพวกนั้นตอนนี้ไม่มีพี่เอกช่วยคงจะยากนะต้องหนีอย่างเดียวอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันวิ่งเข้าไปแล้วก็รีบวิ่งออกมา
เดี๋ยวก่อนเบรก
ใจเย็นหน้าปุ๊กปิ๊กฉันกำลังรีบอยู่
แต่เมื่อกี้นั่นคือกำแพงเลยนะ
รถฉันไต่กำแพงได้
เรื่องนั้นเข้าใจนะใจเย็นๆก่อนได้เปล่าพี่ฝน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเข้ามาแล้ว
น่ากลัวฉันเข้าไปไม่ได้พี่ฝนเข้าไปเถอะ
ไม่ได้ปุ๊กปิ๊กฉันอุ้มนายอยู่
แล้วจะอุ้มฉันทำไมวางลงก่อนก็ได้
เดี๋ยวก่อนโบ้ไปไหนอ่ะ
โบ้อะ
โบ้ไปไหน
หนีไปกับรองอาจารย์ใหญ่เมื่อกี้แล้วไง
โบ้ไม่อยู่ตั้งแต่ต้นแล้วไม่ใช่เหรอ
อ้าวโบ้ไม่ได้มาตั้งแต่ต้นเลยเหรอ
แล้วโบ้ไปไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิฉันก็ไม่เห็นที่บ้านพี่เอกเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อน ฉันว่าใกล้ใกล้จะถึงที่อยู่ของคุณผีโครงกระดูกสีทองแล้ว
อ๋อฮอ
นั่นไงเจอแล้ว
ก้อนพลังงานสีส้ม
เจอแล้วเอาละ
โอ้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 
เดี๋ยวฉันเป็นลมก่อนนะ
ท่อพี่ฝนรีบออกมาเร็วเข้า
มาแล้วมาแล้ว
เข้าไปเก็บยังไงเนี่ยถึงโดนจัดการได้
เป็นลมเมื่อกี้นี้เจอคุณผีตกใจ
งั้นรีบไปกันดีกว่า
อันนี้เป็นแท่งที่4
ฮะแท่งที่5แล้วหรือเปล่า
เหลืออีก3 เอาจริงเหรอ
จริงๆพี่ฝน
รถหายไปไหน
แล้วรถพี่ฝนจอดไว้ไหนเนี่ย
รถหายเฉยเลย
รถหายได้ไงกัน
ไม่รู้เหมือนกันรถหายไปไหน
เมื่อกี้เราจอดอยู่ตรงนี้ใครขับรถเราไปแล้วเนี่ย
นายได้เก็บพวงกุญแจมาเปล่า
ไม่ได้เอามา
แล้วทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรงั้นที่ต่อไปไปที่นี่เลย
GPS มีเปล่า
GPS ฉันหยิบลงมาด้วย
เอาแล้วรถหายไปเฉยเลย
ไม่เป็นไรฉันเปิดดูในโทรศัพท์เขาบอกว่าวิ่งไปแถวแถวฟาร์มอ่ะ
แถวแถวฟาร์มเหรอ
แถวแถวฟาร์มเนี่ยอยู่ตรงโบสถ์เนี่ยพี่ฝน
อันนี้มันโบสถ์แล้ว
ก็แถวฟาร์มเวลาโบสถ์อยู่แถวฟาร์ม
ไม่ใช่มันคนละที่กันแล้วปุ๊กปิ๊ก
เก็บได้เลยตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วก็แถวฟาร์มนี่อีกอันหนึ่ง
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
สีม่วงอันสุดท้ายแล้ว
คราวนี้เราจะต้องช่วยพี่เอกออกมาได้แน่นอน
ปัญหาก็คือ
คืออะไร
รองอาจารย์ใหญ่อยู่ที่ไหนแล้วอ่ะ
รองอาจารย์ใหญ่น่าจะอยู่ที่รวบรวมแท่งพลังงานแล้วมั้ง
ทำไมเขาถึงหนีไปเลยนะเนี่ย
เขาไม่ได้หนีไปหรอกเขาแค่มาตั้งหลักก่อน
นี่ไงอยู่นี่ด้วยแล้วก็พี่ผู้หญิงคนนั้นก็อยู่ด้วยนี่นะ
เอาล่ะตอนนี้นะพวกเธอเนี่ยนะได้รวบรวมแท่งพลังงานมาเรียบร้อยแล้วฉันก็จะนำไปใส่ ในหลอดทดลองของฉัน
โอ้เกิดอะไรขึ้นนะครับลอง
อ๋อไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
อ๋อแล้วมันเป็นไรอ่ะ
ตอนนี้ฉันได้รวบรวมแท่งพลังงานมาเรียบร้อยแล้วอันนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับอะไรนะปุ๊กปิ๊ก
เก็บพลังงานเหรอครับหน้าตาเหมือนดวงอาทิตย์เลย
น่าจะใช่แล้วล่ะ
หรือว่าที่ทำนี่คือดวงอาทิตย์เทียมเนี่ย
ถูกต้องเลยขอบใจมากเลยที่ช่วยฉันอธิบาย
แล้วจะเอาไปให้เขายังไงอะครับไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนหรอก
อ๋อเป็นดวงอาทิตย์เทียมเลยไม่ร้อนนี่เอง
ใช่กดปุ่มเดี๋ยวก็สว่างขึ้นมาเองอ่ะ
นี่ครับพวกเรามาคืนแล้วนะ
อันนี้มีวิธีใช้กดปุ่มเปิดก็จะเปิดไฟกดปุ่มปิดก็ปิดไฟได้สะดวกสบายมาก
แบบนี้ก็ดีนะแต่มีอีกหนึ่งเรื่องที่ฉันคงจะปล่อยผ่านไปไม่ได้
ปล่อยผ่านครับปล่อยผ่าน
โอ้นั่นแหละก็คือผู้หญิงคนนั้นตอนนี้เขาเป็นชาวเมือง ลาวาแล้ว
อะไรนะคะ
เธอกลับไปเป็นมนุษย์โลกไม่ได้แล้วเพราะเธอได้รับซึมซับพลังงานของลาวาไปแล้ว
จริงเหรอคะ
จริงจ้ะเพราะฉะนั้นเธอต้องมาอยู่ที่นี่กับพวกเราเพื่อทำงานให้กับฉันนะ
อ๋อได้เลยค่ะฉันจะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต
อ๋อแบบนี้นี่เองก็ดีนะครับทุกอย่างจบลงแบบนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ
โอ้ออกมาได้แล้วเหรอ
เขาปล่อยแล้วเมื่อกี้
ขอบใจมากนะที่ช่วยฉันไว้ฉันจะขออยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตเลยจ้ะ
โชคดีนะครับ
โชคดีจ้ะแล้วเจอกันใหม่